สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูตั๊กอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของโน้ตกุญแจซอลและกุญแจฟาต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ พร้อมเรียนกันแล้วก็ไปเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาทบทวนนะคะหน้าตาของกุญแจซอลและกุญแจฟากันก่อนนะคะตามภาพเลยค่ะ เมื่อถ้าเราเปรียบเทียบนะคะลักษณะของเสียงที่อยู่บนกุญแจซอลและกุญแจฟาก็จะได้ตามภาพนี้เลยค่ะ ทีนี้เราลองมาไล่เสียงนะคะซึ่งถ้าใครสามารถที่จะไล่เสียงโดเรมีฟาซอลลาทีโดได้แล้วก็เราก็สามารถที่จะไล่เสียงบนบรรทัดห้าเส้นได้อย่างแน่นอนค่ะลองดูนะคะ เสียงแรก ซอน ลา ที โด เร ทีนี้ลองมาตั้งต้นใหม่ที่เสียงซอนนะคะ ซอน ฟา มี เร โด ซึ่งจะต้องเติมเส้นน้อยนั่นเองค่ะ ต่อมากุญแจเสียงฟานะคะเดี๋ยวคุณครูจะเริ่มต้นที่ตัวฟาก่อนและเราจะไล่เสียงขึ้นนะคะหลังจากนั้นเราจะลองไล่เสียงลงมานะคะตามบรรทัดห้าเส้นนะคะ เราลองไปอ่านกันเลยค่ะ ฟา ซอน ทีนี้ต่ำลงมานะคะ ตั้งต้นที่ฟา มี เร โด ที ลา และเส้นที่หนึ่งซอนค่ะ เด็กๆต้องลองฝึกอ่านบ่อยๆนะคะวันนี้คุณครูมีใบงานให้นักเรียนก็คือเติมเสียงของตัวโน้ตให้ถูกต้องแล้วพบกันในชั่วโมงเรียนออนไลน์นะคะสวัสดีค่ะ